โรงเรียนอนุบาลสุขประเสริฐ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม หน่วยที่แปด ครอบครัวของเรา มารู้จักคุณครูของเด็กๆกันนะคะ คุณครูสุนทรีม่วงสุข ครูแอน คุณครูอัญชลีสิริสิทธิ์ ครูโอ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมในวันนี้ก่อนเข้าสู่การเรียนรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ หก สิงหาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆทุกคนสบายดีนะคะ ช่วงนี้มีโรคระบาด เด็กๆและสมาชิกในครอบครัวต้องดูแลสุขภาพนะคะ ให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะเด็กๆ ไหน เด็กๆลองบอกคุณครูสิคะ ว่าเด็กๆและสมาชิกในครอบครัวมีวิธีการดูแลสุขภาพกันอย่างไรบ้างคะ
เห็นไหมคะ ทุกๆครั้งเราต้องสวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสะอาดทุกครั้ง อยู่ห่างจากคนรอบข้าง และก็หลีกเลี่ยงไปในสถานที่ที่มีผู้คนแออัด เช่น เซเว่น ตลาด ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล แค่นี้เราก็จะปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เรายังเรียนรู้ในหน่วยครอบครัวของเรา สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องกิจกรรมในครอบครัว ก่อนที่จะไปเรียนรู้ คุณครูก็มีนิทานสนุกสนุกมาให้เด็กๆรับฟัง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลย
นิทานเรื่องที่แปด วันครอบครัว อนุบาลสาม เล่มหนึ่ง ช่วงวันหยุดสงกรานต์มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน คุณพ่อจะพาคุณแม่ น้องก้องและน้องโบ กลับไปเยี่ยมคุณย่าทวดที่บ้านริมคลอง ชัยโย ได้เล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านคุณย่าทวด น้องก้องพูดเสียงดังด้วยความดีใจ แล้วเราจะได้ไปรดน้ำขอพรจากญาติผู้ใหญ่กันด้วยนะจ๊ะ คุณแม่พูดเสริมและเล่าต่อว่า ช่วงวันหยุดสงกรานต์เป็นวันที่สมาชิกในครอบครัวจะได้มาอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น จึงถือเอาวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีเป็นวันครอบครัวด้วยนะ แล้วคุณพ่อก็ให้ทุกคนไปจัดกระเป๋า เตรียมไปบ้านคุณย่าทวดในวันพรุ่งนี้ น้องก้องและน้องโบรีบวิ่งไปเตรียมของทันที ระหว่างนั่งรถไปบ้านริมคลอง คุณพ่อเล่าให้ฟังว่า
คุณย่าทวดเป็นคุณแม่ของคุณปู่ และคุณปู่คุณย่าก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของป้าปู
น้องโบทำท่างงๆ แล้วถามคุณพ่อว่า
แล้วใครแก่กว่ากันคะ ก็ต้องคุณย่าทวดสิ
พี่ก้องรีบบอกน้องโบ
ใช่จ้ะ ปีนี้คุณย่าทวดอายุ เก้าสิบสี่ ปีแล้ว
คุณพ่อบอกและเล่าต่อว่า
คุณย่าทวดแก่มาก หูฟังไม่ค่อยได้ยิน เวลาคุยกับคุณย่าทวดต้องพูดเสียงดังๆ ส่วนคุณปู่กับคุณย่าก็เจ็บหัวเข่าบ่อยๆ ป้าปูกับลุงสอนต้องผลัดกันจูงเพราะกลัวหกล้ม
เดี๋ยวตอนคุณพ่อกับคุณแม่แก่ๆ ผมจะช่วยจูงนะครับ
น้องก้องบอก คุณพ่อกับคุณแม่หัวเราะ และบอกว่า ขอบใจจ้า
ขอบใจจ้า
เมื่อไปถึงบ้านริมคลอง คุณพ่อ คุณแม่ น้องก้อง และน้องโบ เข้าไปสวัสดีคุณย่าทวด คุณปู่ คุณย่า ลุงสอน และป้าปู ทุกท่านยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับด้วยความดีใจ นั่งคุยกันสักพัก คุณแม่ก็ชวนป้าปูไปเตรียมขันใส่น้ำ เจือด้วยน้ำหอม และโรยด้วยกลีบดอกไม้ ยกมาวางบนโต๊ะตัวเล็ก น้องก้องก็ช่วยยกขันรองน้ำกับขันใบเล็กสำหรับตักน้ำหอมมาไว้ด้วยกัน แล้วลุงสอนก็เริ่มนั่ง ตักน้ำรดที่ฝ่ามือคุณย่าทวด คุณปู่ คุณย่า พร้อมกับอวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ท่านก็ให้พร แล้วป้าปู คุณพ่อ คุณแม่ น้องก้องและน้องโบ ก็รดน้ำผู้ใหญ่กันไปตามลำดับอย่างอบอุ่น เมื่อรดน้ำผู้ใหญ่เสร็จแล้ว คุณพ่อให้เด็กๆออกไปเล่นน้ำกันได้
เย้
เสียงน้องก้องและน้องโบดังขึ้นพร้อมกัน ทุกคนต่างก็วิ่งไปที่ก๊อกน้ำทันที น้องก้องเปิดน้ำใส่เต็มกะละมัง น้องโบรีบตักน้ำรดน้องก้องก่อนเพื่อน น้องปั้นก็ถือปืนฉีดน้ำยิงน้องโบ เด็กๆเล่นน้ำและส่งเสียงดังเจี๊ยวจ้าวกันอย่างสนุกสนาน ได้เวลาทานอาหารแล้วจ้า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถิดเดี๋ยวจะไม่สบาย ป้าปูเรียกเด็กๆทั้งสองคนและพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เสร็จแล้วทุกคนก็ไปนั่งรับประทานอาหาร
หนึ่ง สอง สาม สี่
น้องโบนับจำนวนคนบนโต๊ะอาหาร น้องก้องก็พูดขึ้นว่า
วันครอบครัวทุกคนก็ต้องมาอยู่ด้วยกันเยอะๆ อย่างที่คุณแม่บอกไงล่ะ
แล้วทุกคนก็หัวเราะกันอย่างมีความสุข
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานในช่วงวันหยุดคุณพ่อพาน้องก้องน้องโบไปไหนนะคะ ไปทำอะไรนะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เห็นไหมคะ นิทานที่เด็กๆได้รับฟังไป เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกในครอบครัว เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว มีความเคารพต่อญาติผู้ใหญ่ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เด็กๆควรจะปฏิบัติต่อญาติผู้ใหญ่ และเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวค่ะ ตอนนี้ครูแอนมารอแล้วนะคะ เชิญพบกับครูแอนค่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆ นิทานที่เด็กๆได้รับฟังไปแล้วนั้น เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวค่ะ พบกับครูแอนอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมของสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ เด็กๆบอกครูแอนหน่อยสิคะว่าเวลาเด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆทุกคนสามารถทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในครอบครัวได้เป็นอย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ครูแอนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำได้ งั้นเราไปเรียนรู้กันค่ะเด็กๆค่ะ กิจกรรมที่เด็กๆสังเกตเห็นนั้น เป็นการทำอาหารร่วมกับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะทำหน้าที่อะไรในการประกอบอาหารคะ เก่งมากค่ะ ไม่ว่าเด็กๆจะทำอะไร เด็กๆจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ อ่าหลังจากนั้นที่เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารเสร็จเราสามารถแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปทำบุญที่วัดได้ เด็กๆเคยไปวัดกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ค่ะตื่นเช้ามาเด็กๆได้เริ่มทำกิจกรรมอาหารนำอาหารไปถวายพระที่วัดแล้วกลับมาที่บ้านเด็กๆต้องมาจัดการกับสภาพในห้องครัวอย่างไรเอ่ย เห็นไหมคะเมื่อเราทำให้บ้านของเราเลอะเทอะเด็กๆก็ควรจะมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดเพื่อให้บ้านของเรา สะอาดเรียบร้อยและปลอดภัยจากเชื้อโรคนั่นเองค่ะค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆเรียบร้อยแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ใจดีพาเด็กๆไปไหนนะ อ๋อ เห็นไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาคนเก่งไปเที่ยวทะเล เด็กๆชอบไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆชอบเด็กๆต้องปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะซึ่งการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีที่เด็กๆได้เรียนรู้มานั้นมีอะไรบ้างเอ่ย ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเด็กๆสามารถเลือกทำกิจกรรมต่างๆได้ตามโอกาสที่เหมาะสมเด็กๆไม่ดื้อไม่ซนเด็กๆจะได้เชื่อว่าเป็นเด็กดีของสมาชิกในครอบครัวนะคะ
Hello, my lovely students. Welcome to English Corner. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Teacher หลินอีกแล้วนะคะ กับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เด็กๆคะเด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆทำกิจกรรมอะไรกับคุณพ่อคุณแม่คะ อืม วันนี้นะคะ Teacher ก็จะมีตัวอย่างกิจกรรมในครอบครัว เป็นภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมในครอบครัวภาษาอังกฤษออกเสียงว่า family activities family activities อ่าแล้ว กิจกรรมในครอบครัวเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ออกไปเที่ยว หรือท่องเที่ยว ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า travel อีกครั้งหนึ่งนะคะ travel ท่องเที่ยว เอ๊ะแล้วก็มีอะไรอีกนะ ซักผ้า ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า do the laundry Do the laundry ซักผ้า ต่อไปเลยค่ะ กิจกรรมในครอบครัวที่เด็กๆสามารถทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้ นั่นก็คือ ทำอาหารอ่าทำอาหารภาษาอังกฤษออกเสียงว่า do the cooking do the cooking ทำอาหาร เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์ของวันนี้ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย
小朋友们，大家好，今天来一起跟老师学生词吧。สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับเราซือนิ้งกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีน วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับกิจกรรมในครอบครัวของเรานั่นเอง เอ๊ะในวันหยุดเด็กๆ มีใครชอบชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวบ้างคะ เก่งมากค่ะ แล้วอยู่บ้านใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ซักผ้าทำอาหารบ้างเอ่ย ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะคนเก่ง ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับกิจกรรมในครอบครัวกันเลยนะคะ เริ่มที่คำแรกเลยค่ะ ทำอาหารภาษาจีน做饭跟老师说พูดตาม老师นะคะ做饭做饭ทำอาหาร ต่อไป ซักผ้าภาษาจีน洗衣服洗衣服ซักผ้า และคำสุดท้ายไปเที่ยวภาษาจีน去玩去玩ไปเที่ยว เจินป้างยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ที่เราสื่อสอนไปในวันนี้นะคะ你们不要忘记多练习แล้วพบกันใหม่นะคะ再见。
ต่อไปเด็กๆจะได้เรียนรู้การทำใบงานกับครูโอ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เชิญค่ะ
มาเริ่มกันที่แบบฝึกหัดชุดบันทึกร่องรอยหน้าที่แปด คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจากคู่ภาพ การทำกิจกรรมในครอบครัวกับคำศัพท์ค่ะ ก่อนที่เราจะโยงเส้น เราไปเรียนรู้คำศัพท์และความหมายของคำศัพท์กันค่ะ เด็กๆฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ มาที่คำศัพท์คำแรกกันค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า bed bed แปลว่าขอ อีกครั้งนะคะ bed bed แปลว่าขอค่ะ ถัดไปเป็นคำศัพท์ตัวที่สองนะคะ คำนี้อ่านว่า bed bed แปลว่าเตียงนอน อีกครั้งนะคะ bed bed แปลว่าเตียงนอนค่ะ ถัดมาเป็นคำที่สาม คำนี้ออกเสียงว่า wed wed แปลว่าแต่งงาน อีกครั้งนะคะ wed wed แปลว่าแต่งงานค่ะ คำถัดมา คำนี้ออกเสียงว่า red red แปลว่าสีแดง อีกครั้งนะคะ red red แปลว่าสีแดงค่ะ มาที่คำที่ห้าค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า leg leg แปลว่าขา อีกครั้งนะคะ leg leg แปลว่าขาค่ะ มาที่คำสุดท้ายค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า cake cake แปลว่าถังขนาดเล็ก อีกครั้งนะคะ cake cake แปลว่าถังขนาดเล็กค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์กันไปแล้ว ทีนี้เรามาจับคู่คำศัพท์กันเลยค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อวานเราเรียนเลข ห้าสิบเอ็ด ถึงเลข หกสิบ ไปแล้ว เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทบทวนการเติมตัวเลขที่หายไปกันค่ะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เริ่มต้นที่เลข ห้าสิบเอ็ด ช่องที่สองมันหายไป เด็กๆคิดว่าเลขอะไรหายไป เอามาเติมนะคะ เก่งมากค่ะ แล้วจากเลข ห้าสิบสาม เป็นเลขอะไรคะ และถ้าเลขห้าสิบห้ามีอยู่แล้วต้องเติมไหมคะ ไม่ต้องเติมนะคะอ่าแล้วจากห้าสิบเจ็ดนับไปก็เป็นเลขอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ต่อจากนี้อีกสามข้อเด็กๆทำได้เลยนะคะ ครูโอเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ มาถึงใบงานหน้าที่หกสิบเก้าเด็กๆช่วยน้องก้องเก็บมะม่วงโดยเขียนเลขห้าสิบเอ็ดถึงเลขหกสิบเลขอาราบิกและเลขไทยลงในช่องว่างนะคะ เป็นขั้นบันไดเหมือนที่เด็กๆจะขึ้นบันได เริ่มจากบันไดขั้นที่หนึ่งเลขห้าสิบเอ็ดและขั้นที่สองจะเว้นไว้ให้เด็กๆเติมตัวเลขนะคะ ด้านขวามือของเด็กๆมีบันไดอีกอันที่จะขึ้นไปเก็บมะม่วงเหมือนกันค่ะแต่เราจะเขียนเป็นเลขไทยเริ่มจากบันไดขั้นแรกจะเริ่มที่เลขห้าสิบเอ็ดต่อไปเป็นเลขอะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเติมตัวเลขลงไปให้ครบทุกขั้นทีนี้เราก็จะช่วยน้องก้องเก็บมะม่วงได้เยอะเลยค่ะ แผ่นนี้ง่ายนิดเดียวนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นภาพไหมคะว่าเป็นภาพอะไรนะ อ่าเป็นภาพของการเล่นฟุตบอลนั่นเอง เด็กๆดูภาพสัญลักษณ์ดินสอของภาพที่สองนะคะ จะเห็นว่าในภาพมีรอยเส้นประอยู่ ให้เด็กๆใช้ดินสอลากเส้นตามรอยประแล้วระบายสีให้สวยงาม แค่นี้เราก็จะได้ภาพกิจกรรมเล่นฟุตบอลที่สวยๆของเด็กๆแล้วค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่เด็กๆได้ทำร่วมกับครอบครัวได้อย่างมีความสุข แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น ขออุ๊บ ไว้ก่อนนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ